วันนี้พวกนายคลิปนี้กรอบป้ายภาษีรถยนต์อย่าลืมดึงฟิล์มป้องกันออกนะครับเขาจะได้ใสแบบนี้ก่อนใช้งานแล้วเวลาเราติดเนี่ยเรามักจะติดเป็นตัว U ขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมมันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงเวลาที่เราเอาตัวแผ่นป้ายภาษีใส่เนี่ยมันจะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเขาติดตัวสักหลาดด้านบนตรงนี้ของรถคือบางทีอาจจะใส่ง่ายแต่ว่าขาออกเนี่ยคือมันดึงยากมากที่เราแนะนำคือให้พลิกจากฝั่งตัว
วิธี
U แบบนี้มาติดเป็นฝั่งตัว C แบบนี้ทีนี้เราจะเอาป้ายภาษีเราเนี่ยเสียบเข้าจากด้านข้างแบบนี้แบบง่ายๆเลยครับแล้วเราก็จะสามารถดึงออกได้ง่ายมากด้วยสีแดงๆตรงนี้ถ้าลอกออกมาจะเป็นเทปกาวนาโนใสๆครับไม่ได้ลกสายตามาก
ส่วน
โอ้แทบมองไม่เห็นกรอบป้ายเลยเนี่ย เรียบร้อยครับปีหกเก้าก็คือปีหน้านั่นแหละคือเราก็ยังไม่ได้ต่อ ทำไมแสงเป็นเงี้ยคือเราก็ยังไม่ได้ต่อภาษีป้ายทะเบียนครับแต่ว่าเราเพิ่งไปเปลี่ยนฟิล์มมาแล้วเราลอกอันนี้ออกมาทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนอันใหม่อย่าลืมนะครับไม่ใช่มีแค่ทะเบียนที่มีอายุฟิล์มรถยนต์ก็มีอายุเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมเปลี่ยนด้วยและอีกหนึ่งประโยชน์ของมันคือเราก็เอาพวกป้ายเตือนเช็คระยะพวกนี้เอามาแปะไว้อีกทีหนึ่งไม่ต้องแปะเข้ากับตัวรถอย่างอันเก่าของเราก็มีเห็นไหมเห็นไหมของ Honda เราก็เลยถือโอกาสป้ายยาพวกนายอีกรอบครับนั่นคือข้อมูลคร่าวๆของกรอบป้ายภาษีรถยนต์อันนี้ถ้าพวกนายสนใจเดี๋ยวเราแปะ TikTok Shop ไว้ซ้ายล่างแล้วถ้าพวกนายชอบคลิปนี้คอมเมนต์แชร์หัวใจ follow แล้วเจอกัน